เฮ้ย โอ้ โอเว่น น้องสินกำลังแปรงขนให้กระต่าย โอ้โห มาให้น้องด้วย สิลูกก่อนลูก <laughs> One two three ตอนนี้น้องออมสินอยู่ที่คิดซูน่านะคะ เย้ นี่นะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่โควิดนะคะหยุดมานานเนาะ ก็ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นตรงคิดซูน่าสักทีนะ ตอนนี้ยังเด็กเหมือนจะยังงงๆนะคะ ไม่รู้จะเล่นอะไร เพราะว่าของเล่นเยอะมาก ตอนนี้คิดซูน่านะคะ เขาก็หลังจากที่เปิดโควิดมานะ เขาก็มีโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ก็ราคา สองชั่วโมง สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็คือวันนี้เราเล่น สองชั่วโมง แล้วก็ครั้งหน้าเราก็มาเล่นได้อีกนะคะ เออ ก็มีบัตรฟรี ก็จ่ายเฉพาะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ หนึ่งร้อยบาทเนาะ ที่นี่นะคะ เขาก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้ง เอ่อ มีทั้งอะไรเอ่ย มีทั้งทรายเนาะ Kinetic Sand นะคะ แล้วก็เนี่ยนะ พวกของเล่นเสริมพัฒนาการรถก็เยอะมากนะคะ แล้วก็นี่ของเล่นเสริมพัฒนาการของเล่นห่วงต่างๆนะ โอ้โห นู่นค่ะ ปีนแล้วค่ะ ปีนค่ะ ปีน แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ มีบ้านเป่าลมอ่ะ บ้านลมอ่ะ โอ้โห สูงมากเลยนะ เมื่อกี้น้องสินคว่ำไปหนึ่งรอบนะ <laughs> แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีพวกช็อปต่างๆ มีร้านตัดผม มี มีร้านตัดผมนะคะ มีทำซูชิด้วย อุ้ยน่ารักที่สุดเลย นี่ ก็มีบ้านบอลนะคะ มีสไลเดอร์ ตรงนู้นมี รถดับเพลิง โอ้โห พี่เขาขายของอยู่ อะไรอีกคะ มะระเหรอ มะระภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อ <laughs> อันนี้นะคะ คิดตังค์หรือยังคะ ติดติดติด เอา mushroom หน่อย เอา mushroom ด้วยเอา mushroom กี่บาทคะ น้องออมสินกี่บาทคะ ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ห้าบาทอะลูก อ๋อ นี่ปิดก่อนปิด close ระวังมือนะ อ่ะ open open here open open ว้าว ทอนด้วยค่ะ ห้าบาทค่ะ thank you จ่ายตังค่ะ มามิจ่ายตังค่ะ เก็บตังค์ด้วยสิ Thank you เออ อ่า นู่นนู่นของหนูอยู่อันนู้นนะ Up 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 เดี๋ยวนะ รอกันนะคะ Hand together sit นะคะ sit แล้วก็ hand together มา one one two three <laughs> ตกใจไหม กลัวไหม หน้าคว่ำเลย เจ็บไหมคะ ฟันหักแล้วหรือเปล่า เพราะมันสูงมากเลยเนาะ มันสูงค่ะ กลัวไหม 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 โอ้โห เป็นคนขับรถดับเพลิง ว้าว เฮ้ย มีปุ่มให้เหยียบด้วยเหรอ ไม่มี <laughs> กดมันเลย ปิดประตูด้วยค่ะ Go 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 อ่ะ push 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 ใช่ไหม ต้องใช้ขาไถใช่ไหม อ่ะ push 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 มา อ้อม น้องออม เร็ว <laughs> ระวังชน ใช้ชนแล้ว อ่ะปีนปีน Push push ค่ะ ใช้เท้าเหยียบ ดันดันลูกดัน อ่ะป้า close close the door อ่า โอเค come come this way this way.
ออม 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 one two three วู้วาย <laughs> ออม one two three ว้า โอ้โห มันขึ้นไปละ ว้าว Train อ๋อ น้องสินกำลังแปรงขนให้กระต่าย โอ้โห มาให้ dog ด้วย ห้องห้องห้องฉีดยา dog หน่อยได้ไหมคะ จุ๊บ <laughs> จุ๊บ ไหนน้อง มีไข้ไหมคะ เราเอานี้ใส่ ฮึบฮึบฮึบเออ นี่ แล้วก็ตด คุณหมอ น้องออมสินเป็นคุณหมอ ชุบ ชุบ หายไวๆนะ ฉีดยาพิษหาก่อน ฉีดวัคซีน ชุบ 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 หายไวๆ โอ้ ตัดขนนะคะ ตอนนี้เจอไอศครีม shop ไอศครีม shop เอ้ยไอ้ออมสินถอดได้เดียวค่ะ ถอดได้เดียวกัน เออ ไปไอศครีม shop ไอศครีม shop Which flavor do you want? ทำนี่ใช้มือได้ไหมคะ อันนี้ เอาช็อกโกแลตไหมคะ ช็อกโกแลต โอ้โห นี่ here you are ฮะ
ไทย มันคือไทย
ไม่เอาพริกไทย <laughs> หรอ เราเอาพริกไทยใส่ในไอศครีมด้วยเหรอคะลูก อ่าอ่ะน้องน้องสินจ่ายตังค์มีด้วยสิ ห้าบาทค่ะ ห้าบาทใบเดียว ใบเดียว only one อ่ะ thank you more do you want more ice cream? โอ้อ่ะ more more อ่ะ จับน้ำมาไม่ไอสิไม่ ว้าวไอตก นี่ นี่ เอาอะไรอีก เลมอน นี่ ไอศครีมได้แล้วค่ะ งำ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  แม่ค้าจ๋า แม่ค้าจ๋า ไม่อยากได้ไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ I would like some chocolate ice cream and you give <laughs> นั่งทำไมตรงนี้ล่ะ คนขายไปนั่งหลังเคาน์เตอร์สิ ฮะ คนขายไปนั่งหลังเคาน์เตอร์นู่น หรอ หรือว่าเป็น self service คะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เนี่ย อ่ะ self service บริการตัวเอง โอ้ย อ้าว อ่ากดไม่ลงแม่ มันสามารถใส่สองชั้นได้ปะ ว้าว เย้ ไอศครีมน่ากินมากๆเลยอุ๊น้องสินขายอะไรคะ ฮะ ขายไอศครีมเหรอคะ นี่แม่ค้าไอศครีมยุ่งมากๆเลยนะคะ ดู ไปไหนล่ะ แม่ค้าไปไหน แม่ค้ามาเฝ้าร้านก่อนสิ ไปเป็นคนปลูกต้นไม้ละ ไปขายต้นไม้อีกละ <laughs> ไปนู่นละ <laughs> สนุกมากเลยนะ ออมสินนะนะแม่ ของเล่นเยอะมากเพลินมากนะคะ อุ้ย what's this? Chili โอ้ใช่เหรอ Chili โอ้ oven ไมโครเวฟเหรอคะ ติดติดติดกดติดติดติด ล้างก่อนไหม Do you want to wash? Open, can you open? อ่ะ open อ้าวเอา โอ้ green fish โอ้ นี่ knife knife นี่ stove stove นี่ไง Pen pen นี่นี่ค่ะ One two เฮ้ยมันจะกระเด็นมาถึงข้างล่างไหม One one two three one two ระวังน้องนะ โอ้โห One two three ทำไมจะต้องกรีดอ่ะ ทำไมจะต้องกรีดอ่ะ ไม่กรีดได้ไหมคะ No screaming please. สไลด์ลงมาตรงนี้นะ อ้อมอ้อม ต้องทำ เฮ้ย พ่อมันได้เหรอ เย่เก่งเก่งเก่งตบมือให้ตัวเอง อ่ะนั่งลงก่อนลูก อ่ะกอดอกอก เอาไม่กล้าแล้ว เฮ้ยชื่อชีกอดอกสิลูกกอดอก เฮ้ยเก่งอ่ะ แม่ยังไม่กล้าเลย อันนั้นนั่นนั่น โอ๊ย โอ๊ย ดูดู ว้าย ว้าย เขาเล่นไม่เป็น เฮ้ยจะทับลูก
นี่ไปไป
เป็นพนักงานเก็บใช่ไหม
อ่ะ อันนี้เก็บแล้วเมื่อกี้จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้ถึงเวลาเก็บแล้ว
อันนั้นอะไรนะ
ไหน อยู่ไหนเอ่ย คิดแล้วคิดแล้ว ไปเก็บไปเก็บ
อ้าวตังหายหมดเลยวันนี้
มีคนเอาไปเล่นกระจายหมดแล้ว
เหรอ
ตายไปเก็บอยู่ไหนลูกเก็บอยู่ไหน
เอาไปไหนคะ
เก็บอยู่ไหน อ่าคีบแล้วใส่ตะกร้า ใส่ในนี้นะ
โอ้ยเบาๆจิลูก
เบาๆเบาๆ อันนี้กินแล้วใช่ไหมกินแล้วใส่ตะกร้า กินแล้วมาใส่ตะกร้า ไม่ใช่ อันนี้กินแล้วอันนี้เสร็จแล้วมาใส่ตะกร้าคีบเสร็จแล้วก็มาใส่ในนี้ คีบแล้วก็มาใส่ในนี้ เออใช่ อ่าอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย คีบ คีบใส่ตะกร้า อ่าอ่าไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เล่นเกม iPad ครั้งแรก
นี่มาดูผลงานตัดผมมันสินี่
ฮะโอ้ยลูก
ตัดผม <laughs>
ตายแล้ว
ตัดผมผู้หญิงโอ
ทำไมตัดผม้เขาซะอย่างนั้นนะลูก
ตายเลยตายเลยเอาใหม่เอาใหม่อ่าเอาน้ำยานี่อ่ะเอาสินจิ้มใหม่จิ้มใหม่
<laughs> เอาน้ำยาเร่งผมหน่อย
เร่งผมเร่งผม ตรงอื่นบ้างตรงอื่นบ้างนี่อ้าวเฮ้ย <laughs> ทำไมมันดิ้ง <laughs> เอาหวีหวี
อะไรของสองพ่อลูกเนี่ย
หวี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 ลงหวีลงหวีลง เออหวีลง ตัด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 ออกตัดออกนี่นี่นี่
ไปทำไอศกรีมแล้วหนึ่ง พิซซ่าค่ะ
อันนี้ทำพิซซ่า
ดูแล้วเอาเอาอะไร นี่อะไรอ่ะ
ใส่หน้าเหรออันนี้เบคอนเปล่า
ผักอะไรเนี่ย basil เหรอ ใบเบลเลอร์เลยเอาเบคอน
ใส่ให้มันมีผักเนี่ย
อ่ามีพริก
ดูดู
mushroom โอ้ยหน้าแน่นมาก
อันนี้น่าจะเป็นกุ้งมากกว่าเนี่ย
อ่าอันนี้อะไรอ่ะ
เออ คืออะไรอะซูชิเหรอซูชิ
ไม่ ว่าอะไรซูชิอะไรจะมี
<laughs>
อ่าเสร็จแล้วไปอบ
ให้อบด้วย โอ้ใส่ตู้อบใส่ตู้อบ
ติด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 
เออ
รอก่อนนะคะ ปิ้ง ไปนู่นแล้วพ่อกับแม่เล่น
โน่นเขามีหน้าให้ดูนั่นน่ะ
เอาละ มันไม่พอไปนู่นแล้วอันนี้คือพ่อกับแม่เล่นลูกไม่ได้เล่น
ไปไหนเดี๋ยวไม่รู้
ไปนู่นแล้วไปแล้ว
โอ้โห ทำผมให้แม่เหรอ
อันนี้ผมไม่หน่อยดิ
อันนี้ผมให้แม่หน่อย
นี่ผมให้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้ผมให้แม่หน่อย
มา I'm feeling sick.
อ่ะ
Can you check my temperature please?
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้
Can you check my temperature please?
ไว้นี้ อ่ะไหนฟังดิฟังเสียงแม่ฟังเสียงหัวใจแม่
ฟังเสียงหายใจแม่หน่อย
นี่ฟังเสียงหัวใจแม่ไว้ นี้
Heart rate heart rate
ตึ๊บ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 ว้าได้ยินเสียงไหม
ต้องฉีดยาไหมคะ
แม่ต้องไปชั่งน้ำหนักก่อนแม่ไปชั่งน้ำหนักก่อนไปบอกหมอแม่ชั่งน้ำหนักก่อน
ชั่งน้ำหนักเหรอ <laughs> คุณหมอไปชั่งน้ำหนักเอง
คุณหมอชั่งนะคุณหมอชั่งน้ำหนักเองเลยเหรอ คุณหมอวัดส่วนสูงด้วย วัดส่วนสูง อ่ะยืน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  อ่ะคุณหมอยืน ทำสิ่งเอาเฟรนช์ฟรายให้แม่ เฟรนช์ฟรายค่ะ
Thank you. อ่ะ
คิดตังคิดตัง
กี่บาทคะ How much?
คิดตังอ่าสิบ
Five บาท
สิบห้าบาทค่ะ โอเค open เปิดเอาตังเก็บ ตังเก็บ โอเคขอบคุณค่ะ
งำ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 
งามงามเอาอะไรอีกคะ
I would like a cheeseburger please.
ชีสเบอร์เกอร์ เออเสร็จแล้วปุ๊บเอาเบอร์เกอร์ข้างบนปิดปิด
ขอผักด้วยสิ
เอาเอาผักผักลืมผัก อ่ะอ่ะใส่ อ่าอ่าเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ให้
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ว้าว thank you.
เบอร์เกอร์ให้แม่จ๋า
How much?
สิบสิบห้าสิบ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 
How much? อันนี้สิบบาทค่ะ ลดให้หน่อย
สิบสิบกดกด open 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 กดแรงๆ
อ่ะ <laughs> โอเค
โอเค
thank you.
พอ
นี่เบอร์เกอร์ฝีมือน้องออมสินงำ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 เอาตังทอนเหรอคะ
งามงาม โอ้ยตัง
ตังทอนทอนทอน <laughs> จ่ายไม่ครบมีทอนอีกงำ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 หืม
ทอนให้แม่ด้วยเหรอ นี่เขามีเซตนี่
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออมสินตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> แล้วกดกระดิ่งให้น้องออมสินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>